ก็สืบต่อเนื่องกันเลยนะครับรัฐบาลเองนะครับโดยครม.เองนะครับก็จะมีเรื่องของมติเสนอนะครับยกเลิกเรื่องโซนนิ่งขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เปิดขยายทั่วประเทศนะครับขายได้ทั่วประเทศนะอ่าแล้วก็มีการขยายเวลาเปิดสถานบริการถึงตีสี่ด้วยนะครับนะปัจจุบันนี้ตีสองใช่ไหมอ่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเอาทีนี้จากเรื่องของการท่องเที่ยวนะเดี๋ยวเรามาแลในเรื่องของการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยกันมั่งค่ะครม.อนุมัติงบกลาง หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทค่ะเพื่อที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ เก้าพัน บาททั้งแมท หกจุดแปด แสนครัวเรือนนะคะ คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบค่ะหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็วิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เสนอไปนะคะโดยอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณในการดำเนินการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพัน นะคะ หกพัน นะคะ
วงเงินนะครับอยู่ที่ หกพัน นะครับนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านจุดเก้าแปด จุดเก้าร้อยแปดสิบเก้าล้านนะครับก็เผื่อใจกับผู้ช่วยเหลือนะครับในช่วงอุทกภัยปีหกแปดนะครับนะกว่าเดือนละเก้าพัน
ค่ะ
บาทนั่นเองนะครับน้องยิงออม
ค่ะ
อ่าซึ่งผู้ได้รับผลกระทบนะครับตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมทางกรณีน้ำท่วมดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นลิ่งนะครับจนถึงให้สามารถดำรงชีวิตได้นะครับและก็มีที่อยู่อาศัยที่และที่อยู่อาศัยประจำในทุกน้ำท่วมขังไม่เกินเจ็ดวันครับและก็ทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยนะครับทุกน้ำท่วมเกินเจ็ดวันครับขึ้นไปและเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำนะครับในพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตประสบภัยพิบัตินะครับก็นี่แหละครับกรณีผู้ประสบภัยหลายครั้งก็ได้รับการช่วยเหลือครั้งเดียวนะไม่ใช่เก้าคูณเก้าคูณเก้าไปเรื่อยไม่ใช่นะครับ
อืมค่ะ
โดยปภเองนะครับน่าเป็นหน่วยรับและก็ธนาคารออมสินเป็นหน่วยจ่ายนะครับนะถ้าผู้ประสบภัยผ่านพร้อมเพย์นะครับนะ